สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จินจะพาทุกคนมาดู agent ใหม่ของ VALORANT นะคะ แล้วก็มี Battle Pass ใหม่ แล้วก็มีปืนเซตใหม่นะคะทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวจะไปดูหน้า home ใหม่กันก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นท่านพ่อของเรา ร่างทองมาเลย นี่หัวทองแล้วก็มี beam นะคะ Open up the sky น้องคิวจอย น่ารักใช่จือปากเบาๆ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะคะไฮไลท์น้อง NEON โอ้โห ไฟฟ้าแสนโวลต์มาเลยตอนนี้ สวยมากๆ agent ใหม่นะคะ จะเป็นน้อง NEON ของเรานะคะ ตัวแบบสายฟ้า เร็วแรงทะลุนรก เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill กันทีหลังนะทุกคน เดี๋ยวจะมาพูดถึง skin ปืนก่อน อันนี้จะเป็น skin ปืนใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หน้านะคะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่า skin ปืนของ KAY/O เพราะว่ามันจะมีแบบ voice line ของปืนด้วยนะ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูเลยดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ อันนั้น Battle Pass นี่ทุกคน จะมี Phantom มี Bulldog มี Sheriff แล้วก็มีมีดนะคะ ดูที่ Phantom กันก่อนดีกว่า นี่เห็นไหมว่ามันจะมี Finisher แล้วก็จะมี voice line ของปืน อันนี้จะเป็น Finisher นะคะ โอ้ หุ่นยนต์ทำลายล้าง อันนี้จะเป็นตอนยิงแล้วมี voice line
As ordered. Do not fail.
เห็นไหม
Munitions expended. Effective. Cranial impact. Unit functionality maintained. New mission assigned.
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ก็คือต้องเสียตังค์เพิ่ม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสีมีสีสี แล้วก็มี voice line แล้วก็มี finisher ก็คือ โอเค เสียตังค์นะ สีที่สองจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ เป็นลายทหารสีเทาๆ สีที่สามจะเป็นสีแดงน้ำเงิน สีที่สี่จะเป็นสีแบบเขียวๆเนาะ ก็ถือว่าใครที่ชอบแบบ Transformer หรือหุ่นยนต์น่าจะถูกใจมากๆ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึง Battle Pass กันเลยนะคะ เรามาดู Battle Pass กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่ ปืนหลากสี บัดดี้รองเท้า น่ารักมาก ๆ เลยทุกคน อุ้ยอันนี้สวยนะ
กูบอกแค่นี้แหละ กูยิง
แบบโล่งๆโปร่งๆใครที่ชอบแนวนี้น่าจะแบบซื้อ
กูบอกแค่นี้แหละ
battle pass เก็บเอาไว้
เดี๋ยว
แต่การ์ดคือน่ารักมากๆ
กูบอกเลย
การ์ดคือแบบน่าโดนมากๆทุกคน ดูดิ อันนี้เป็นสเปรย์
ถ้าคนอื่นชุบเดี๋ยวกูยิงหัวมึงแน่มึงไม่ต้องชุบไอ้สัตว์
จัด Sheriff Guardian อุ้ย บีมแบบ ตกหลุม อันนี้อะไรอ่ะ
นี่คือความ คือผม
อันนี้แบบ เป็นอะไรนะของขวัญวาเลนไทน์แบบมีพาม 3 กระบอก
คิดว่าก่อนที่ จะใช้ใจ ก่อนที่จะใช้ใจนี่นะ
อันนี้แหวนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แหวนของใคร อันนี้ Phantom ดูพิลึกพิลึกยังไงเนาะ Potato Aim อุ้ยนี่สิอุ้ยดูการ์ดนี่ น่ารักมากเลยง่ะ
แม่มันฟังภาษาไทยรู้เรื่องป่ะ กับมึง
โอดิน นี่ buddy ระเบิด Spectre นี่คือแบบไม่ไหวแล้ว มันน่ารักมากเลยทุกคน แล้วมันเป็นภาษาเกาหลีด้วย นี่เขาทำให้โซแดมหรือเปล่านะ เริ่มคิดเริ่มสงสัย น่ารักมากเลยอะเจตอะ ก็มีบักกี้ค่ะ เวนเดล อันนี้เซน แล้วก็เป็นมีดคาลัมบิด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  คาลัมบิดฟรีทุกคน ถือว่าเป็นน้ำพานนี้ ซื้อเถอะค่ะ คุ้มแน่นอน มาถึงที่เด็ดของเราเลยดีกว่าก็คือน้อง
มีห้ามเก็บตังค์ไว้เปย์
NEON นะทุกคน แล้วก็เหมือนเขาบอกว่าจะมีปรับด่านบายมาใหม่ด้วย
โดเนทให้
เดี๋ยวเราไปดูตัวเปิดตัวของน้อง NEON กันนะคะ แล้วก็ไปดูด่านบายพร้อมๆกันเลย เยสแบบเป่าผมแบบเร็วแรง อุ้ย คือ patch ใหม่มาน่าจะคนเล่นเยอะมาก เพราะว่ามันเป็น duelist ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลอง skill กันข้างในนะคะ อุ้ย
Your vital signs are adequate. This unit complies with Protocol 781A.
เวลายิงมันจะน่ารำคาญหรือเปล่าอะเรามาพูดถึง
เอาเนี่ย
skill กันเลยนะคะ skill C จะเป็นผ่าม่านออกมา
เอายากูได้กูมีเตียง
ให้เราแบบเคลื่อนที่ไปได้ตรงนี้ แล้วก็บ้านก็จะมี damage นะคะทุกคน
มันมีกี่ตัว
ส่วนตัว Q นี่เป็น stun Relay Bolt นะคะ ก็จะมีแบบลูกกระเด้งกระเด้ง stun กระเด้ง2ที แล้วก็กด skill E
มันยิง
แบบวิ่งเร็วมาก ใครอยากจะวิ่งเข้า site แล้วก็สามารถสไลด์ได้นะคะ
เออกูอ้อม
แล้วก็ถือปืนได้เลยโห ก็คือใครที่แบบชอบ rushing เนาะ เหมาะมากๆสำหรับตัวนี้ ไป ปิ้ว skill สุดท้ายนะเป็น skill ulti
Here we go!
ก็จะสามารถยิงพลังแสง สุด <laughs> เทพเจ้าสายฟ้านะทุกคน
ที่เดียวกันที่เดียว
damage ครั้งละ 25 สามารถยิงรัวๆก็ได้
เหลือตัวเดียวเนาะพี่เอกเหลือตัวเดียว
แล้วก็มันจะ recharge ใหม่ทุกครั้ง
โอเคงั้นเรากดออก
เวลายิงศัตรูนะคะ ยิงศัตรูตาย แล้วก็วิ่งเร็วไปด้วย
My ult's ready.
เวลากด ulti ก็สามารถสไลด์ไปได้นะคะทุกคน ฟิว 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 แล้วก็เปลี่ยนปืนก็ได้ แต่มันก็จะมีหลอดข้างล่าง มันจะมีเวลาอยู่นะว่าสามารถใช้ได้เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ใช้ก็จะหมดไป
Here we go! My ult's ready.
นั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะคะว่ามันใช้ได้กี่อันนะ นี่ ม่านก็จะใช้ได้ครั้งเดียวนะคะทุกคน stun 2 ลูก วิ่ง
I'm out of here.
เฮ้ย ยังไม่ recharge เลย
Ready for close quarters engagement.
โอ้ย recharge นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดูดิกว่าจะขึ้น แบบ นานอยู่นะ
Go, go, go!
นานอยู่นะ
I'm out of here. Out of charges.
สไลด์ได้ครั้งเดียวนะคะ เหมือนจะครั้งเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันต้องชาร์จให้เต็ม ตะกี้จิ้นกดสไลด์มันบอกว่า มันชาร์จอยู่อะ เดี๋ยวลองรอให้มันเต็มก่อน อุ้ยมีดดูดิ ดูดิ มีเฟียวเนาะ
This unit.
เทโพเทโพ
ตอนนี้ผมเจอแบบว่าแรงที่หนึ่ง
คือเวนเดล battle pass ทุกคน
คือแสดงว่าแรงแม่งขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว
เฟียวอยู่นะเฟียวอยู่นะ
เจอเหี้ยเพชรเข้าไปปวดหัวเลยสัส
Sheriff สีชมพู
Running diagnostics.
อุ้ย ไว้ลายเป็น เสียงผู้หญิงนะทุกคน
Unit fully functional.
เหมือนไว้ลายจะไม่เหมือนกันด้วยในแต่ละอันในแต่ละสี
Welcome to the protocol platform.
มีสีอะไรอีกนะ บูด็อก สีเขียว
Your vital signs are adequate.
หุ่นยนต์อ่ะโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ ไหน recharge เต็มแล้วเดี๋ยวเราลองวิ่ง
Gotta go! Out of charges.
ไม่ได้นะทุกคนสไลด์ได้แค่ครั้งเดียว
Out of charges.
สามารถสไลด์ได้ครั้งเดียว แล้วก็เวลา ulti ก็น่าจะสไลด์ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นไหมว่ามันมีตุ่มสองตุ่มอะ ตรงตีนอะ <laughs> ตุ่มสองตุ่มตรงตีน นี่แล้วด่านบายเขาปรับมาใหม่นะทุกคนดูดิกล่องตรงนี้ก็คือปีนขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็มี กล่องมาเพิ่มนะ ดู สามารถยิงตรงรถได้แบบสบายๆเลยตอนนี้
ลากหลายเกมเลย
ก็คือ site มันเหมือนแบบ ให้เข้าง่ายมากขึ้นนะ
มี
เนี่ยโจรเข้าง่ายมากขึ้น
คือเอาง่ายๆนะทุกคนคือ
skill ไฟ
เพราะว่า
ไอ้ม่านนี้อ๋อเดี๋ยวเปิดนี่ก่อน
พี่น้องผมยิงหัวแม่ง
Ready. Coming through.
ไม่ทะลุนะคะ ไม่ทะลุกำแพง แต่ทะลุกล่องใช่ไหม
ตรงไหน
เฮ้ยทำไมมันทะลุกล่องอันนี้อ่ะ ทะลุกล่องนี้ไหม เอ้า ทำไมมันทะลุกล่องตรงนี้อ่ะ
เคยพี่ไม่เคยลง
ดูดิ
อย่าไปเลยพี่มันจะขอบวงแล้วมันก็
แล้วทำไมกล่องนี้ไม่ทะลุ สรุปมันทะลุไหมอ่ะ
ไหนนะ
ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ทะลุปะ ไม่ทะลุหรอ ไม่ทะลุหรือเปล่า แต่ไม่ทะลุกำแพงนะกล่องบางอันทะลุได้
ในเกมนั่น ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการบินต้องบินที่มัน
อันนี้ก็ทะลุไม่ได้ แล้วก็
ตอนนี้เหลือ 16 คนอ่ะบนเครื่องบินเหลือ 16 คน
ตรง site B จะมีปรับใหม่ตรงนี้นะคะ มันจะลึกมากกว่าเดิมเห็นไหม ตรงแอบตรงนี้เราก็จะเห็น
10 คนน่าจะบินไปกับเรานะ
elbow ชัดมาก ตรงนี้ก็จะลึกกินมาหน้า site มากขึ้น อุ้ย เปิดผิด นี่ สไลด์ เฮ้ยเนี่ยทะลุอันนี้เนี่ย แต่ไม่ทะลุกล่องเหรอ ตรงไหนยิงทะลุได้ป่ะหรือยังไง เนี่ยทะลุเหล็ก
ใครจะลงตรงไหนกันอ่ะใครจะลงตึก ไอ้เหี้ยท็อปจะลงไปลงน้ำเลย
ทะลุตรงนี้ด้วย
ยังเจ๊
มันแล้วแต่ที่ป่ะหรือว่าทะลุตรงที่มันแบบอุ้ย ดูดิวิ่งโอ้ยทะลุตรงนี้อ่ะหรือมันแล้วแต่ที่อ่ะทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะต้องลอง อีกทีหนึ่ง ต้องลองแบบ test อีกทีหนึ่งตอนที่เซิร์ฟเปิดจริงๆนะ อันนี้ไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่ามันทะลุได้จริงๆ ก็ตัวใหม่เป็นยังไงบ้าง น่าเล่นไหม มิติใหม่แห่งวาโรก็คือ เราจะวิ่งยิง <laughs> เราจะวิ่งยิงกันอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราจะไม่หยุดยิงกันแล้ว เราจะวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียว จะไม่มีการหยุดแล้วก็ยิงเหมือนเดิมอีกต่อไปละ เราจะวิ่งใส่กัน แล้วก็คือมันถือปืนเร็วมากเลยนะดู
มาร์คที่บินมาร์คนี่ที่ทบลงนู่น
Go, go, go!
ก็คือโดนแน่ๆ โดนยัดไซแน่ๆ เนี่ย สมมุติเรา stun
Watch out! Take this!
เอ้ย กดผิด stun ก็เร็วนะ นี่
Watch out! Gotta go!
อันนี้รีบสไลด์มาหน่อย
I'm out of here!
สำหรับวันนี้จิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
You should take it slow.